เวลาเจอสุนัขน่ารักทุกคนก็คงวิ่งเข้าไปหาใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่าทุกคนกำลังวิ่งเข้าไปหาภัยร้ายใกล้ตัว ซึ่งภัยร้ายที่ว่าก็คือโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้น ตามมาดูกันเลยค่ะ
โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำ ภาษาอีสานเรียกโรคหมาว้อ เกิดจากเชื้อไวรัสเรบี เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เมื่อถูกสัตว์ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้ากัด ข่วนหรือเลียบาดแผล สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดที่ติดเชื้อเป็นพาหะนำโรค เช่น หนู กระรอก ค้างคาว ลิง ม้า ควาย พบมากที่สุดคือสุนัข รองลงมาคือแมว และวัว เมื่อผู้ที่ติดเชื้อแสดงอาการแล้ว จะไม่สามารถรักษาให้หายได้และเสียชีวิตทุกรายค่ะ
สำหรับอาการในสัตว์มีกี่ระยะ แต่ละระยะมีอาการยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับอาการในสัตว์นะคะ ระยะที่ 1 ระยะเริ่มแรกนิสัยจะเปลี่ยนไปจากเดิมไม่ร่าเริง เก็บตัวหวาดระแวงค่ะ ระยะที่ 2 ระยะตื่นเต้นมีอาการทางระบบประสาทอยู่ไม่นิ่ง หงุดหงิด กัดทุกอย่าง ม่านตาขยาย ส่วนระยะที่ 3 นะคะ ระยะอัมพาต ลิ้นห้อย สีดำคล้ำ อัมพาตทั่วตัวและตายค่ะ สำหรับอาการในคนนะคะ ระยะฟักตัว 3 สัปดาห์ถึง 6 เดือน บางรายระยะฟักตัวสั้นไม่ถึงสัปดาห์หรือเกิน 1 ปี อาการเบื่ออาหารเจ็บคอ มีไข้อ่อนเพลีย คันแผลรุนแรง กระสับกระส่าย เพ้อเจ้อ กลัวแสง กลัวลม กลัวน้ำ กลืนลำบาก แน่นหน้าอก ชักเกร็ง เป็นอัมพาตและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
วิธีป้องกันจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นยังไงไปดูกันทางนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับวิธีป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ 1. นำสัตว์เลี้ยงรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามกำหนดทุกปี 2. หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่ไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนที่ชัดเจน 3. ไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงออกนอกบ้านตามลำพังโดยไม่อยู่ในสายจูง 4. ระวังไม่ให้ถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผล 5. ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยงค่ะ
หากเราถูกสุนัขกัดต้องทำยังไง
หากเราถูกสุนัขกัดเราควรทำอย่างไร 1. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่หลาย ๆ ครั้ง 2. ใส่ยาฆ่าเชื้อเบตาดีน 3. กักสุนัขสังเกตอาการอย่างน้อย 10 วัน 4. ควรไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีน คำแนะนำ 5 ย นะคะ 1. อย่าแหย่ให้สุนัขโกรธ 2. อย่าเหยียบหางหัวตัวขาให้สุนัขตกใจ 3. อย่าแยกสุนัขที่กำลังกัดกันด้วยมือเปล่า 4. อย่าหยิบชามข้าวขณะสุนัขกำลังกิน 5. อย่ายุ่งหรือเข้าใกล้สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของค่ะ